ทุ่ม 5 นาที หาน้องกิ๊บ 4 ทุ่ม สาวก็บ่อยู่ โอ้ย เมา จ้า จอบแต่ผู้สาว เฮ้ย สาวกิ๊บ ไป ผู้สาวกิ๊บบ่อยู่วะ เข้าดน
บอสมัน กลับไปที่ฟาเบียน แชร์ มาริเจา
มาเจ้าบ่
มาริเจาเปิดไปติดที่ซัมเมอร์วิลครับ
เบียร์กูซื้อมันยอม เบียร์ซื้อมาแต่ไส
ก็ โอ้ ก็ซื้อมาเบิดทางผ่านทาง โอ้ย
ยังแต่ว่าอุดหนุนเบียร์เขาบ่ต้องมาจอบเด้อ
อุดหนุนหลายรอบแล้ว แต่ว่าสิขายเบียร์เอ เบียร์หวานบ่ได้ เขาเอิ้นว่าเอ วอดก้าบ่ ซื้อแต่ไทเกอร์กับลีโอ
เดี๋ยวจะมาจอบ มาจอบ มาจอบ
โอ้ย ก็เรื่องธรรมดา มาจอบผู้ชายจอบหยัง โอ้ย เฮ้ย บุ้งไป จอบผู้ชายจอบหยัง จักหยัง